จริงๆ การทำงานของมี่เนี่ยต้องบอกว่าหลากหลายฟังก์ชันมากเลย ดูทั้งในเรื่องของการบริหารการดู business planning นะคะ แล้วก็การวาง strategy ทำอย่างไรให้ภาพลักษณ์ขององค์กรออกมาภาพรวมดูดี เอมี่ อลิสา อินทเสนี กรรมการบริหารบริษัทอินตันกรุ๊ปนะคะ ผู้ดูแลผลิตภัณฑ์ความงามอลิสพอลินเป็นนักลงทุนและกรรมการบริหารในบริษัท Century R ที่ดูแลเกี่ยวกับการลงทุนระดับโลกมีในเรื่องของคนรุ่นใหม่นะคะมี่มองว่าเป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ใหม่เลยที่เรากล้าคิดกล้าพูดแล้วก็กล้าทำในสิ่งที่เรามองแล้วคิดแล้วเนี่ยว่ามันเป็นได้จริง แล้วก็ไม่รีรอที่จะ make it happen นะคะ แล้วขณะเดียวกันกล้าฝันที่จะทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นได้จริง โดยที่เมื่อสำเร็จแล้วเนี่ยมันรับผิดชอบต่อสังคม ปกติในเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเอง หรือทำให้ตัวเองรู้สึกสนุกกับการทำงานเนี่ยต้องบอกว่ามี่เป็นคน hyper ฉะนั้นการสร้างแรงบันดาลใจเนี่ยมีได้ตลอดเวลา การที่เราได้ท่องเที่ยวไปในที่ต่างๆ การที่ได้พูดคุยกับผู้คน หรือการที่ได้ร่วมทำงานนะคะกับบุคคลที่เป็นระดับผู้นำองค์กร มันทำให้เราเห็นมุมมองที่แตกต่าง ซึ่งในทุกครั้งเราจะสร้างแรงบันดาลใจจากประสบการณ์จากสิ่งเหล่านั้นค่ะมี่มองว่ามันจะเป็นรูปแบบ modularization มากขึ้น ความ flat ขององค์กรที่มันจะมีมากขึ้นนะคะ ด้วยความยืดหยุ่นของในยุคปัจจุบันเนี่ยเราจะต้องทำองค์กรให้มันยืดหยุ่นมากขึ้น ตอบสนองโจทย์ความต้องการของลูกค้าได้เร็วขึ้น แล้วก็ความคล่องตัวขององค์กรเนี่ย sizing มันจะเล็กลง แต่ทำงานออกมาได้คล่องตัว และก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น ถ้าใน part ของธุรกิจเลยต้องบอกว่า business is the best school สอนเราในหลายเรื่อง การทำ business เนี่ยมันไม่สามารถคิดในแง่มุมเดียวได้ plan นี้ไม่ได้ มี plan A plan B plan C ไหมที่จะเกิดขึ้น ยุคมันเปลี่ยน เราก็ต้องปรับให้เข้ากับยุคสมัยใหม่ ในเรื่องของการตื่นรู้หรือการรับข้อมูลทุกอย่างเนี่ยมันจะมีมากขึ้นนะคะ เป็นคนฉับไวมากขึ้น ไม่ว่าในเรื่องของ mistake ที่เกิดขึ้นกับ business เนี่ยทุกอย่างเนี่ยเราก็จะ learning from mistake แล้วเอากลับมา develop สิ่งที่ดีขึ้น ความภาคภูมิใจรางวัลที่ได้รับจากการทำงาน ต้องบอกว่า best person of the year นะคะที่ชาวจีนนะคะโหวตให้กับกลุ่มนักลงทุนไทยนะคะซึ่งต้องบอกว่า chance ที่จะได้เนี่ยค่อนข้างยาก แต่ก็ยังภาคภูมิใจที่คนจีนให้ความสนใจแล้วก็รักในตัวเราผลิตภัณฑ์ของเรานะคะแล้วก็เลยโหวตให้เป็น best person of the year ของคนไทยค่ะ ถ้าพูดในเรื่องของการเติบโตด้านธุรกิจ มีการเติบโตของ grow portfolio ในการลงทุนเพิ่มมากขึ้น ขยายตลาดขยายพันธมิตรที่เป็นระดับโลกนะรวมไปถึงโปรเจกต์ใหม่ๆที่เกิดขึ้นในเรื่องของโลกออนไลน์หรือดิจิทัลเนี่ยเรื่อง virtual asset กับ actual asset มากขึ้น ซึ่งเราเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีการ merge รวมกันระหว่าง 2 โลกนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเป็นความท้าทายในเรื่องของเส้นทางการลงทุน